ไปยัง
ได้แล้ว
ได้แล้วนะเดี๋ยวเราชิมหน้าร้านกันเลยนะนี่ร้อนๆ สายหวานก็ต้องจิ้มนมนะครับ อือหือ The best the best ออกมาจากนี่แล้วก็เอามาทอด
ใช่ครับ ก็ปั้นแป้งเสร็จก็เอาเข้าเครื่องเข้าเครื่องบีบเสร็จแล้วก็เอามาทอด
ทอดนานไหมครับ
เข้าประมาณห้าหกนาทีอะครับ
แป๊บหนึ่งเนาะ
แป๊บหนึ่งครับ
อันนี้เขาเรียกชูโรส
ชูโรสปาท่องโก๋สเปนครับ
ปาท่องโก๋สเปนอ่า
ใช่ครับ
มันแตกต่างจากปาท่องโก๋เรายังไงอ่ะ
แตกต่างคือคนละสูตรเลยครับคนละสูตรกับปาท่องโก๋ไทยเลย อันนี้ปาท่องโก๋สเปนจะไปทางเป็นทางพวกเบเกอรี่ครับไม่ใส่ผงฟูไม่ใส่ยีสต์ไม่ใส่อะไรเลย
อื ม อืม
อันนี้จะมีอ่าเป็นแป้งนมเนยอะไรแบบเนี้ยครับ
ครับครับ
ใช่อยู่ตรงนี้ค่ะ
นี่นะครับผมอยู่ที่ตลาดเจ็ดร้อยไร่สัตหีบชลบุรีนะครับชูโรสปาท่องโก๋สเปนนะ นี่เลย โอ้ไม่มีเลยนะร้านขายดีมากอ๋อนี่ขึ้นมาจะเป็นแบบนี้นะครับ อ่าเมื่อกี้แอบไปส่องคุณพี่เขาอยู่ด้านหลังนู่นเขายัง ยังทอดอยู่เลยอ๋อเป็นปาท่องโก๋สเปนนะครับ อ๋อแล้วมีเขย่าด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ มีจิ้มมีเขย่าด้วยค่ะ
อ๋อ จะจิ้มแบบนี้ก็ได้
ใช่ค่ะ จะมีนมสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ใบเตยช็อกโกแลตชีสค่ะ แล้วก็จะมีผงเขย่าตามเนี่ย
แล้วจะ แล้วแต่ลูกค้าจะเขย่าก็ได้หรือจะไม่เขย่า
ใช่ค่ะแล้วแต่ลูกค้าชอบเลยค่ะ
อ๋อขายยังไงอะครับ
ชุดละยี่สิบห้าบาทค่ะ
ชุดละยี่สิบห้าบาทอย่างนี้ต้องซื้อเพิ่ม
ไม่ค่ะ รวมในชุดแล้วค่ะ แถมฟรีค่ะ
ได้กี่อย่าง
อย่างหนึ่ง
อ๋อ <laughs> นึกว่าจะบอกว่า ชุดหนึ่งได้กี่อันนะครับ
แปดตัวค่ะ
แปดตัว
แปดตัวยี่สิบห้าบาท
อันนี้ยังไม่ได้อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว โอเคผมเอาหนึ่งชุดนะเดี๋ยวรอเนอะอันนี้มันยังไม่ครบแปด
จ้า จ้า
อ่าเดี๋ยวรอคุณพี่แป๊บหนึ่งนี่โอ้ยใกล้แล้ว
ใช่แล้วครับ
ใกล้แล้วนะ
แล้วพอเหลืองทองนิดนึงก็เราก็เอาขึ้นได้แล้ว
อ่า
น้ำมันจะเปลี่ยนใหม่ทุก
เพราะว่าในกรรมวิธีการทำแป้งเนี่ยมันสุกมาเกือบครึ่งหนึ่งแล้วครับพอทำแป้งใช้ใช้น้ำร้อนใช้น้ำเดือดทำครับ
ตัวแป้ง อ๋อ อ๋อเหรอตัวแป้งที่บีบออกมาเนี่ยนะ
ใช่ครับใช้น้ำเดือด
คือเราผสมน้ำเดือดน้ำน้ำสุกไปแล้วเนาะ
ใช่ครับ ใช่น้ำสุกแล้วครับ
มันก็เลยสุกมาหน่อยแล้วเนาะ ทอดใช้เวลาอีกไม่นาน
ไม่นาน
อ่า อ้าวเดี๋ยวเราไปชิมกันนะครับนี่ชูโรส อ่าร้อนๆขอหนึ่งชุดครับผม
ชุดเอาจิ้มอะไรดี
อ่านี่ของเรานะเดี๋ยวเราไปชิมไปทานกัน ปาท่องโก๋สเปน
ถ้ากินร้อนๆยิ่งจะอร่อยมากเลยค่ะ
จะให้จะให้ดีต้องกินร้อนๆอย่างนี้เลยใช่ไหมครับ เอาแล้วถ้าลูกค้า เอาไปทานตอนเช้าอย่างเงี้ยได้ไหมกับโอวัลตินกับกาแฟอะไรเงี้ย
ตอนเช้าต้องอุ่นหม้อลมร้อนนะ
อ๋อไปอุ่นหม้อลมร้อนโอเค อ่าเดี๋ยวเราไปทานกันนะครับแบบนี้เลย
ค่ะ
เดี๋ยวเราชิมหน้าร้านกันเลยนะนี่ร้อนๆผมยังไม่ได้จิ้มอะไรนะลองรสชาติก่อน อืม กรอบนี่คุณแม่ค้าก็บอกต้องทานใหม่ๆอร่อยจริงๆนะ กรอบกรอบ อืม อร่อยอ่ะ นะ อันนี้เป็นนมข้น รบกวนคุณแม่ค้าเปิดให้หน่อย ขอบคุณครับอ่า โอ้โห วางเลยขออนุญาตนะครับ นี่ สายหวานก็ต้องจิ้มนมนะครับเขามีให้เลือกหลายอย่างนะจิ้มอ่ะ อ่ามีนมมีช็อกโกแลตมีสตรอเบอรี่มีโอ้เยอะแยะ คุณแม่ค้าบอกต้นตำรับเลยเขาจิ้มนม อือหือ The best the best ถ้าจิ้มนม the best อร่อย ทานใหม่ๆนะซื้อปุ๊บทานปั๊บเลยนะ